I love you，你的笑脸就像我。
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเติมเงิน True Money Wallet นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ เข้าไปรับชมในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ไปที่แอป mymo ของธนาคารออมสินนะครับ ที่ได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการใส่รหัสผ่านเหมือนการทำธุรกรรมเบิกถอนตามปกติเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเข้าสู่ระบบโดยวิธี Face ID สแกนนะครับสำหรับคนที่ทำการเปิดระบบไว้ และเครื่องรองรับการสแกนใบหน้านะครับ หรือถ้าหากไม่สามารถใช้งานวิธีนี้ได้นะครับ ก็เข้าแบบรหัส 6 หลักแบบดั้งเดิมครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักครับ ก็จะมีคอลัมน์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับต้องเข้าไปคอลัมน์ที่เขียนว่าเมนูอื่นๆนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาเมนูอื่นๆนะครับ มันก็จะมีเมนูของธนาคารออมสินขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มองหาตรงคอลัมน์ที่2ครับ อันนี้คอลัมน์แรกเมนูของฉันนะครับ อันที่2ครับนี่คอลัมน์นี้ผลิตภัณฑ์และบริการเข้ามาคำว่าเติมเงินครับ เมื่อกดเข้ามาเติมเงินนะครับ สังเกตไหมครับเขาก็จะแบ่งแยกเป็นมือถือเล่นอินเทอร์เน็ตครับ แบ่งเป็นคอลัมน์มือถืออินเทอร์เน็ตอันแรก อันที่ 2 คือ e-wallet ครับ เราต้องการเติมเงิน True Money Wallet เราก็เข้ามาตรงคำว่า e-wallet ก็คือกระเป๋าเงินนั่นเองนะครับ ก็กดเข้ามาตรงคำว่า True Money Wallet ครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ทำการผูกการใช้บริการกับ True Money Wallet ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนั่นเอง หลังจากที่เราได้ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีปุ่มวงกลมนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่าครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปเลยครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอตรงนี้ที่เขียนว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็จะมีบัญชีของเราพร้อมยอดเงินนะครับ เราก็ต้องเช็คว่ามีเงินที่เพียงพอที่จะจ่ายหรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีถึงครับ เห็นไหม ก็จะมีบอกว่าเราจะเติมเงินจากบัญชีนี้ถึง True Money Wallet โดยผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่ทำการผูกไว้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ อันนี้หลังจากนั้นนะครับ ก็มาตรงเลขที่เขียนว่า 0.00 ก็คือเขาให้กรอกจำนวนเงินนั่นเอง เราก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ เขาก็จะมีการกำหนดอยู่นะครับกรุณาระบุจำนวนเงินสูงสุดได้ไม่เกิน 30,000 บาทครับ ครั้งหนึ่งเติมสูงสุดได้ไม่เกิน 30,000 บาทนั่นเอง เราก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมครับ ของผมวันนี้เติม 500 นะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนั่นเองครับ เมื่อใส่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาด้านล่างสุดเลยครับ ก็จะมีนี่ครับ เขาจะให้ลูกศรให้เราเลื่อนจากด้านซ้ายไปด้านขวา เลื่อนเพื่อส่งเนี่ยครับ เลื่อนไปเลยครับ พอเลื่อนมาปุ๊บ เขาก็ให้เราทำการตรวจสอบรายการที่เราทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะประกอบด้วยจำนวนเงิน วันเวลาที่เติมเข้า True Money Wallet นะครับ แล้วก็ชื่อของบัญชีของเรานะครับ แล้วก็ True Money Wallet แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการกรอกว่าถูกต้องถูกเบอร์หรือเปล่า เราก็เช็ค หากถูกต้องนะครับ ก็กดยืนยันไปได้เลยครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ ระบบก็ทำการสร้างสลิปอัตโนมัติขึ้นมาให้เราพร้อมกับบันทึกลงหน้าจอโทรศัพท์เพื่อเป็นหลักฐานนั่นเองครับ หลังจากเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าก็จะมี SMS ขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับ หลังจากได้รับ SMS เข้ามาแล้วนะครับ แล้วเราสามารถเช็คผ่าน True Money Wallet ได้ไหม ก็สามารถเช็คผ่านแอปได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่แอป True Money Wallet นั่นเองนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้ารหัสหรือสแกนใบหน้านะครับ เข้ามานะครับ ระบบก็จะพาเราเข้าสู่หน้าของแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆมาตรงหน้าล่างสุดนะครับ ก็จะมีเห็นไหมทั้งหมดการเงินรายการครับ เพื่อนๆก็มากดคำว่ารายการได้เลยครับ เมื่อกดรายการเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวหนังสือสีเขียวๆเข้ามาครับ เพราะผมได้เพิ่งทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet จำนวนเงิน 500 บาทครับเขาก็จะบอกว่าเราได้เติมเงินจากอะไรมาครับ เนี่ยจากธนาคารออมสินเข้ามา วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนครับ ก็สามารถเช็คแบบวิธีนี้ได้อีกวิธีหนึ่ง ถ้ากรณีว่าไม่เจอ SMS ที่เขาส่งมาให้ครับ ข้อควรทราบนะครับในการเติม True Money Wallet แต่ละช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือ Internet Banking นั่นเองครับ การเติม True Money Wallet ผ่าน Internet Banking นะครับ วิธีนี้นะครับเขาจะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการอยู่ว่า เขาจะให้เราเนี่ยใน 1 เดือนเนี่ยถ้าหากว่าเราเติมเนี่ยไม่เกิน 20 ครั้งต่อเดือนนะครับ อันนี้จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับ ครั้งที่ 21 ครับ คือมากกว่า 20 ครั้งนั่นเองขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมครั้งละ 6 บาทครับ ดังนั้นถ้าใครเติมเกิน 20 ครั้งต่อเดือน อันนี้ก็ต้องเตรียมเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าหากใครนะครับเป็นคนที่เติม True Money Wallet บ่อยนะครับผม แล้วก็เกินจำนวนครั้งที่ Internet Banking เขารองรับอยู่ที่ 20 ครั้งฟรีค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำอีกช่องทางครับ อันนี้ฟรีนะครับ ก็คือเติมผ่านตู้ True Money Wallet ของเขาไปเลยครับ อันนี้คือไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ จะเติมกี่บาทกี่ครั้งก็ได้ใน 1 เดือนครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้การเติมเงิน True Money Wallet ผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูตามคลิปที่ผมได้อธิบายเบื้องต้น แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมดูข้อควรระวังนะครับในการเติมวิธีนี้ เพราะมีข้อจำกัดอยู่นะครับผม หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ
I love you。你的笑脸就像我的春天。